เชิญครับเชิญเชิญเจ้าของร่างครับเชิญสรุปครับ
ครับ ท่านประธานที่เคารพกับผมสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่สสบัญชีรายชื่อ ท่านประธานครับ ผมดีใจที่เห็น ที่เห็นภาพ ของร่างพรบอ้อยน้ำตาลเข้ามาในสภาเที่ยวนี้เป็นร่างที่จะรวมกันให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย มีชีวิตที่ดีขึ้น ผมอยากกลับไปสู่มองเห็นว่าทำไงอ้อยในประเทศไทยมันจะมี หนึ่งร้อยห้าสิบตัน เพิ่มเป็นสองร้อยตันสองร้อยห้าสิบตันเพื่อเลี้ยงชาวโลก บ้านเราจะได้เป็นครัวโลกจริงๆนะครับอยากเห็นไม่ใช่เห็นลดลงลดลงลดลง คราวนี้แหละเป็นความสำเร็จ นะครับ เป็นความสำเร็จของพี่น้องประเทศไทยนะครับอยู่ในห้องนี้มีทั้ง ทุกฝ่ายฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายเกษตรกร ผมว่านี่เป็นสิ่งที่เป็นนิมิตหมายดีแล้ว เพราะนั้นก็ขอ ชื่นชมและก็ขอขอบคุณล่วงหน้าของสมาชิกทุกท่านนะครับที่ คือขอความเมตตาตั้งกรรมาธิการเพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ทุกอย่างนะครับให้ชีวิตที่ดีขึ้นขอบคุณครับ